เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Mark of the Ninja นะครับ เหมือนเดิมเลยฮะ ที่เล่นไปคลิปนั้นนั่นแหละนะครับ ที่ จะพูดก่อนว่าคลิปแรกนะครับ ที่เล่นไปดูเซียนๆไม่ใช่อะไรนะครับ เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ เลยดูช่ำหน่อย วันนี้เดี๋ยวมาเล่นมาต่อกัน เดี๋ยว เข้าผิดอัน อ้าว เดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวออกก่อน เข้าผิดอัน <laughs> ไม่น่าจะใช่อันนี้ ออกไงเนี่ย หนึ่ง อ๋ออันนี้ถูกต้องแล้ว
Use the breathing techniques I taught you. They will ease the pain.
ไม่แปลนะครับ
Let me tell you the story of the ink
ดูกันเอาเอง
and of the champions who came before you. Before the restoration, as the other clans strayed and disbanded, a merchant sold us a secret. He led us to a flower whose petals burned with toxin. Put the toxins in your skin, and you will gain great and strange powers. But those powers will drag you into madness. That is why every champion vows to end his own life before he destroys himself. And
ที่ไม่แปลนี่ไม่ใช่อะไรนะครับแปลไม่ออก
the clan he swore to protect.
มา
We must act quickly. Count Karajan is the head of Hessian services.
เขาบอกว่าจะต้องไปหยุดอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
He is responsible for the attack on our clan. His tower stands behind ring upon ring of security.
ส่องไฟสายตากูอีก
You must kill him before he can attack again.
มา ไปครับผม เข้าท่อนะครับ อันนี้
These buildings are protected by high-tech tripwires, but you can wreck them all with a simple bounce dark.
ผมก็ เล่นมาแล้วเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็จะดู ช่ำๆหน่อย ว่าเล่นมาทีหนึ่งแล้วนะครับ
The main transformer should be nearby. Destroy that, and you'll bring down all the lights.
แล้วก็จะมีคนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ
For a time. Watch. The alarms switch off when the guard walks past them.
เรียบร้อยนะครับ
Or
ต้องเอาศพ
when he's dragged past them.
มาวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะผ่านได้ในลิง มันก็ว่าเป็นการสแกนอะไรประมาณนั้น ลงไปข้างล่างครับ ปิดไฟก่อน ไม่ใช่ปิดไฟ ตัดไฟ นี่ importer นะครับ ลงท่อ นี่คือ importer ก็จะผ่านตรงนี้นะครับจริงๆมันขึ้นได้อยู่นะฮะแต่ว่า นะครับวิธี <laughs> เจียนนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไปข้างบนน่าจะดีกว่านะเพราะว่า มัน stealth ได้ครับ ข้างล่าง stealth ไม่ได้มีไฟนะมันเห็น
The transformer should be close, but be careful.
แล้วก็
The catwalks are crawling with guards.
เรียบร้อยครับ ตรงนี้ stealth ยากนะ stealth ยากมาก เล่นมาหลายรอบแล้ว ไม่ผ่านสักที ชอบ stealth แตก ต้องหาวิธีว่ะ ระเบิดควัน เปิดน้ำ เดี๋ยวลองดู มันไม่ได้เลยข้างบนก็เห็นอยู่ดี เดี๋ยวผมลองทำตรงนี้ดูกันมันแบบว่า รอให้มันเห็นก่อน แล้วก็ ล่อมันมานะครับ มาแล้ว มึงเห็นกูได้ไงเนี่ย เอาวะ Trapper What the fuck ตายไปดิ ได้อยู่ได้อยู่ เนียนครับเนียน เนียนอยู่เนียนอยู่ ต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อน ใจร้อนใจร้อนไม่งั้นเดี๋ยวตาย เอาอยู่เอาอยู่ ไปไปเดินไปเพื่อน นั่นแหละ ก็โดนดีครับ ตรงนี้ไม่น่าจะยากนะ คิดว่านะ โอ้เนียนจัดไปครับ
So far, so good.
โซฟานั่งสบายไม่ใช่
Seems like an equipment failure overloaded the grid. A repair crew is looking at it now.
Remember, if a guard is blocking your way, you can try to distract him.
What? What was that?
เอาอยู่เว้ย ซ่อนศพได้แต้มนะครับ เอา กดไม่ไปเลย โอเคเรียบร้อย เดินไปสิ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์เทพให้ดู เหมือนเซียนเล่นมาก่อนนะดิ ปิดไฟครับ ตัดไฟก่อน
What is that noise? Hey, someone out there?
ชิบหายแล้ว ไม่เห็น แค่นี้ก็เนียนเห รอ
Show yourself.
โอ้เนียนจะจ้า ตรงนี้ไปได้นะครับ ข้างบนก็ไปได้แต่ว่าข้างบนมัน ไม่มีอะไรนะครับโอ้ไฟจ่อหน้า ขนาดนี้ยังไม่ตาย อยู่ในท่อนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเราต้องฆ่าพวกนี้ก่อนนะครับ โอ้โหเกือบ เลเซอร์มีนี่โหดมาก รอให้เขาเดินไปทางซ้ายนะครับแล้วก็จะโดดขึ้นไปทางขวา จ้าเอ๋ เรียบร้อย บอกเลยอย่างเซียน ไปครับ
Has anyone heard from Toshi? I can't get him on the radio.
มีไหมไม่มีนะ บางอันผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
The blackout is working. While the guards fuss over that,
Something feels off tonight.
we can slip right by them.
โอเคนะมันก็จะมี แมวนะไปเก็บแมวข้างใน เก็บเอาแต้มเฉยๆนะครับ โอเค เกือบพลาดเมื่อกี้ ข้างบนก็มี ถ้าเราปิดไฟตรงนี้มันจะได้ยินไหม ก็ได้ยินเหมือนกัน ว่า ชิบหาย
I hear him.
ชิบหาย
Show yourself.
ชิบหายแล้ว
Guard down. Approaching.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ๊ย เกือบพลาด เกือบพลาดเมื่อกี้
What the hell was that?
What the hell is that? แพนกล้องไปหน่อยได้ไหม เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็น ไม่เห็นอยู่
No one. Let's move on. Hey, Vish.
ชิบหายแล้วมันเห็น
What is that?
หนีก่อน
Shots fired.
Don't let him get away.
เกือบตาย ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกครับ ไม่ เห็น
He's around here somewhere.
<laughs> ไม่เป็นไร มีแมวให้เก็บข้างล่างนะครับ โอ้แต้มลดเลยเมื่อกี้ พลาดไปนิดเดียว ไปครับผมไม่เอาละ ปล่อยไป ยาก เจ้าข้างบนเอายากนะครับเคย ลองแล้วนะครับ ตัวนี้ดีกว่าสไปเดอร์แมน ปาดคอ ไปครับผม ลงท่อต่อ เดี๋ยวลงท่อ ขึ้นไปไหนแล้วลงไปไหนแล้ว ยากเย็นเหลือเกินไปขึ้นใหม่ ไปครับลงท่อต่อ Importer
Hessian's troops are scouring the grounds, but we can sail right over them. Meet me on the roof.
To keep from overloading the grid, we gotta turn the power back on one floor at a time. I'm turning the power for the 15th floor back on.
โอเคครับ ได้อยู่มีตัวมาหนึ่งมี เดี๋ยวมีตัวมาหนึ่งอะไรวะ เขาจะเปิดไฟนะครับ เปิดทำไมเนี่ย อุ้ยไปไหนอะ ไปไหนอะเรา จะได้ยินไหม
Hello?
ไป
Hey!
ชิบหาย ต่อยอัดประตู แล้วก็แทง ข้างบนนี้มีอีกนะครับ Importer นี่ไงตี แล้วก็เข้าท่อ
Turning the power for 16 back on.
Hello?
หลอกล่อความสนใจไปเลย ไม่เห็นหรอก
Huh. Need to.
นะ เดี๋ยว ไม่ขึ้น คาเสร็จแล้วก็ลงท่อไปซะ มีมาอีกตัวเนี่ย มันมาแล้ว เตรียมนะครับ จะฆ่ายังไงตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ต้องหลอกล่อความสนใจก่อน โอ้มีภารกิจทำลายไฟ 20 อันเดี๋ยว ทำไงวะเนี่ย มาแล้ว
Hold on. Did you hear something?
<laughs> แค่นี้ก็ไม่เห็นเหรอ
Need to get that fixed.
ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก เดี๋ยว
Hey! Oh shit!
ผิดประตูผิดด้าน เดี๋ยวไม่ตาย ยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรอ เก็บแมวก่อน ไปสิเฮ้ย
You're almost there. But so is the repair crew. Keep moving.
18th floor, power's almost back on.
พอเตอร์ครับ ผม <laughs> แค่นี้ก็ไม่เห็นละอะไรกันครับนี่
I think I heard something.
ฆ่าแล้วลงท่อนะครับ เรียบร้อย ไปเปิด ดูใจเย็นพี่ชายเลเซอร์ โอเค ไปต่อนะครับ
You're almost at the roof.
Turning the power back on for 19.
แล้วก็เราจะทำให้เขาเห็นศพก่อนนะ เนี่ย ไม่ไปดูเลยเหรอ อ่ะไปยัง
I think someone's down.
นี่ไงโดนที่ ข้างในมีตัวหนึ่ง เราสเตลตัวบนก่อนนะครับสไปเดอร์แมน มาแล้วจ้า ตรงนี้ ไปไม่ได้นะครับ ไปแล้วมีอะไรวะ
I heard something.
เฮ้ย
I heard it from right here.
เดี๋ยว นกมันทำอะไรเมื่อกี้ ยืนทำอะไรยืนทำอะไร ปลาคนตกได้หน่อยเลยนะครับ <laughs> จริงๆมันไปเลยได้ก็นะมันไปเลยก็ได้นะ เรียบร้อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ
We made it into the complex. This way.
part หน้าจะมันกว่านี้นะครับ part นี้ก็มีแค่นี้แหละ